สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พร้อมช่วยเหลือ โตโต้ขอคนไทยมีมนุษยธรรมกับแรงงานพม่า ซัด ประยุทธ์คงหาทางกู้เงินอีกรอบ นายปิยรัฐ จงเทพหรือโตโต้ หัวหน้ากลุ่มการ์ดอาสา we volunteer หรือ wevo ได้โพสต์บทวิเคราะห์ประเด็นแรงงานข้ามชาติ ผ่านเฟซบุ๊กโตโต้ปิยรัฐ ปิยรัฐ จงเทพ โดยระบุว่า สวัสดีประชาชน ประเด็นแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาหรือพม่าที่เราเรียกกันถนัดปาก วันนี้ตกเป็นจำเลยของสังคมไทย จากเหตุการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครั้งใหม่ จากตลาดค้ากุ้งสด ย่านมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร จนกระทั่งลุกลามไปในเขตจังหวัดภาคกลาง และมีบางพื้นที่ในจังหวัดอื่นๆ ที่มีการเดินทางค้าขายติดต่อกันจะโทษแรงงานชาวพม่าอย่างเดียวก็ไม่ถูก ต้องโทษคนไทยด้วยกันเองนี่ถึงจะใช่ และตามนโยบายคนละครึ่ง โดยเฉพาะคนไทยที่มีเครื่องแบบสีกากี มีอำนาจหน้าที่ดูแล และป้องกันไม่ให้ผิดพลาดตั้งแต่แรก บ้างว่ามีการกินสินบาทคาดสินบน จากธุรกิจการค้ามนุษย์ บ้างก็ว่าละหลวมจากการผ่อนปรนมาตรการของเจ้าหน้าที่รัฐ จะอย่างไรก็แล้วแต่ ไทยก็ปัดความรับผิดชอบร่วมกันไม่ได้ เมื่อเหตุมันเกิดแล้ว เรามีทางเดียวคือ ต้องช่วยกันแก้ไขให้เป็นระบบบนพื้นฐานของความมีมนุษยธรรม ผมอยากให้พวกเรามองผู้ใช้แรงงานชาวต่างชาติ ไม่ว่าชาติใดก็แล้วแต่ เป็นมนุษย์เหมือนพวกเรา มีศักดิ์ศรีและเกียรติไม่ต่างจากเรา ให้คิดซะว่าเราเองก็ต้องพึ่งพาพวกเขาไม่น้อย อย่างงานบางประเภท คนไทยจำนวนมาก ที่เลือกไม่ทำ แต่แรงงานต่างชาติเหล่านี้ไม่เคยปฏิเสธ สุดท้ายผลของมันคือการหมุนเวียนเงินทางเศรษฐกิจ ก็กลับมาที่คนไทยในประเทศอยู่ดีดังนั้นต่างคนต่างทำหน้าที่และพึ่งพากันอย่างนี้มาโดยตลอด ไม่มีใครเป็นหนี้บุญคุณใครทั้งสิ้น เมื่อยิ่งปิดกั้นไร้การประชาสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจ ไม่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและสบายใจว่าพวกเขาชาวพม่าจะได้สิทธิขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่าคนไทย ต่อมาตรการโรคระบาดนี้ พวกเขาจึงกลัวและหลบหนีรัฐบาลต้องใส่ใจเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นต่อแรงงานเหล่านี้ ว่าพวกเขาจะต้องอยู่ในพื้นที่เดิมก่อนการระบาด และจะต้องอยู่ได้อย่างปลอดภัย มีอาหารจำหน่ายจ่ายแจกสมบูรณ์ และเมื่อตรวจแล้วว่าไม่มีเชื้อ จะต้องมีมาตรการเยียวยา ประสานงานกับนายจ้าง ให้กลับไปทำงานเช่นเดิม ส่วนคนไทยต้องช่วยกันให้กำลังใจและเข้าอกเข้าใจเพื่อนมนุษย์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้พวกเขาเท่าที่จะทำได้และอย่าลืมป้องกันตัวเองจากเชื้อตามที่คุณหมอแนะนำสุดท้ายผมขอฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องนี้และคาดว่าภายในวันนี้ทางเพจ wevo คงจะออกประกาศอย่างเป็นทางการผมขอประกาศว่าหากพื้นที่เสี่ยงภัยโควิดจุดใดโดยเฉพาะสมุทรปราการที่พบเห็นชาวพม่าที่ต้องการความช่วยเหลือขาดการเหลียวแลไม่สามารถเดินทางเข้าถึงปัจจัย4ได้ขอให้ช่วยแจ้งมาทาง Facebook ส่วนตัวผมโดยตรงหรือโทร 080-321-3325 ได้ตลอดเวลา ต่อมาได้โพสต์ว่าออกแต่ระเบียบมาควบคุมแต่ไร้มาตรการดูแลเยียวยาอย่างเป็นรูปธรรมมีแต่น้ำท่วมทุ่งนะจ๊ะนะจ๊ะและนะจ๊ะท่าทางไม่เคยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนหลังจากนี้คงหาทางกู้เงินอีกรอบค่อยว่ากันเรื่องการช่วยเหลือผมเริ่มไม่แน่ใจว่ามาตรการควบคุมคนจะทำตามเพราะระหว่างเสี่ยงโรคกับเสี่ยงครอบครัวไม่มีกินมีใช้คนจะเลือกอันไหนผมเห็นใจประชาชนที่ต้องรับผลจากความผิดพลาดของรัฐบาลในครั้งนี้เห็นจะมีแต่ประชาชนที่ช่วยกันได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ